วันนี้ธุรกิจ aimstar ครับเปิดโอกาสให้เราเป็นเจ้าของเครือข่ายแบบนี้ได้ด้วยแผน Star Matching นี้ด้วยการลงทุนแค่สามร้อยเบื้องต้นใช่ไหมครับ นั้นแผนนี้เนี่ยนะครับ เราลงทุนแค่สามร้อยเราได้ใช้สินค้าในราคาทุนได้คุ้มครองอุบัติเหตุ หนึ่งแสน ถ้ามีสามีหรือภรรยาเป็นของตัวเองเราก็มาสมัครร่วมนะครับแบ่งคนละ ห้าหมื่น ได้คู่มือเริ่มต้นธุรกิจและได้รายได้ตามแผนเลยนะครับรายได้ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรยากเป็นเครือข่ายของผู้บริโภคแผน Star Matching มีรายได้เจ็ดทางทางที่หนึ่งเราเรียกว่ากำไรขายปลีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลาเราสมัครปุ๊บเราซื้อราคาทุนน้ำมันรำข้าวเจ็ดร้อยห้าสิบข้างขวดติดเก้าร้อยเราก็กำไรหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าเราซื้อเป็น Family Pack หกขวด สามพันห้าร้อย ตกขวดห้าร้อยแปดสิบกว่าบาทขายเก้าร้อยกำไรเท่าไหร่ครับ สามร้อยยี่สิบบางคนบอกขายขวดนึงก็ได้ค่ากับข้าวทั้งวันแล้วจริงไหมฮะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบขายไม่เป็นไรครับเพราะจริงๆขายให้ตายก็ไม่รวยเพราะวันหนึ่งเราขายได้กี่ขวดเองอะ ไม่เยอะหรอกนะเวลามันจำกัดนะครับแต่ที่น่าสนใจคือข้อสองถึงข้อเจ็ดครับ โบนัสสาขาโบนัสส่วนบุคคลโบนัสทีมอ่อนทีมแข็งแล้วก็ matching ชั้นลูกและ matching ชั้นหลาน ทางที่เหลือเนี่ยนะครับจะเป็น รายได้ที่เกิดจากเครือข่ายนะเมื่อไหร่เรามีเครือข่ายเราก็มีรายได้ แต่หลังจากก่อนที่จะมีรายได้ตรงนั้นครับเราต้องเป็น supervisor ก่อนคือเรามียอดซื้อส่วนตัวนะครับจะไปใช้เองหรือไปขายก็ได้ให้ครบพันคะแนนหรือประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับนะครับเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นเราเพียงแค่รักษาสิทธิ์แค่สามร้อย พี วี ขึ้นไปหรือประมาณเก้าร้อยบาทขึ้นไปซื้อ เก้าพัน ก็ได้นะไม่ว่าแต่คือขั้นต่ำครับ เราสามารถรับรายได้ทุกทางทั้งหมดเลยไม่มีเงื่อนไขอื่นแอบแฝงให้เรางงเล่นนะครับ ทางที่สองโบนัสสาขามันหมายความว่าเวลาเราไปชวนเพื่อนมาเนี่ยนะครับแล้วเพื่อนสมัครปุ๊บเพื่อนซื้อราคาทุน เราไม่มีกำไรครับแต่บริษัทจะโอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าบัญชีของเราเดือนหน้าเพื่อนซื้ออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเดือนหน้าซื้ออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเป็นเหมือนกำไรขายส่งนั่นเองครับถ้าเรามีสาขาเยอะเราก็มีโบนัสสาขาเยอะจริงไหมฮะ เราแนะนำกี่คนก็ได้แต่ติดตัวได้แค่สองคนนั้นคนที่สามเราจำเป็นต้องส่งไปไว้ใต้คนใดคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเรายังเป็นคนแนะนำอยู่เพราะนั้นเงินโอนเข้าเรานะครับถ้า A ไปแนะนำมาก็โอนเข้า A B ไปแนะนำก็โอนเข้า B เฉพาะข้อสองยังไม่รวมข้ออื่นนะครับ ยิ่งเราแนะนำเยอะโบนัสสาขาเราก็เยอะเห็นไหมฮะ ทุกๆเดือนที่แต่ละคนมีการซื้อเนี่ยก็จะมีโบนัสสาขาเข้ามาให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด โบนัสข้อสามเราเรียกว่าโบนัสส่วนบุคคลนะครับเป็นโบนัสของคนชอบบริโภคนะ อย่างเช่นเราซื้อสินค้าส่วนตัวเลยเดือนเนี้ยเฉพาะดูเป็นเดือนๆไปนะฮะ ห้าพัน คะแนน หนึ่งพัน คะแนนแรกเขาจะคิดเป็นโบนัสข้อสองให้กับ upline ส่วนที่เกินพันครับอีก สี่พัน ที่เหลือคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเราที่เป็นคนซื้อ ถ้าเดือนหน้าเราซื้อหมื่นหนึ่งพันคะแนนแรกคิดให้ upline เป็นข้อสองแต่ข้อสามนี้เราได้ส่วนที่เกินพันอีก เก้าพัน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เป็นโบนัสส่วนบุคคลสามทางแรกนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับจุดสุดยอดมันอยู่ตรงนี้ครับโบนัสทีมครับอันนี้คือทำงานเป็นทีม ทั้งคนที่เราชวนและคนที่เราไม่ได้ชวนด้วยแต่เขาอยู่ภายในองค์กรของเราครับ ทุกคนมียอดการบริโภคเท่าไหร่บางคนอาจจะซื้อทิชชู่ไปกล่องเดียวสามคะแนนบางคนไม่ซื้ออะไรเลยก็คือศูนย์บางคนซื้อแอสนี่ไป แปดพัน บางคนซื้อน้ำมันรำข้าวไปสองร้อยห้าสิบรวมๆกันแล้วลึกไม่จำกัดชั้นเลยครับเท่าไหร่ก็ได้ เอามาเทียบกัน ด้านไหนมากเราเรียกว่าทีมแข็งด้านไหนน้อยเราเรียกว่าทีมอ่อน โบนัสข้อสี่เราเรียกว่าโบนัสทีมอ่อน สี่แสนมันน้อยหกแสนจริงไหมฮะจริงๆด้านนี้จะสี่สิบก็ได้นะด้านนู้นหกสิบก็ได้ไม่มียอดกำหนดเท่าไหร่เท่านั้นคิดให้ตามจริงนะครับ ด้านที่น้อยกว่าคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นโบนัสทีมอ่อนลึกไม่จำกัดชั้นให้กับเราในภาพนี้เราก็คือได้ประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับส่วนข้อห้านะครับเป็นโบนัสทีมแข็งอีก สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เรามีทีมแข็ง หกแสน ทีมแข็ง สี่แสน เอ้ยทีมอ่อน สี่แสน ทีมแข็ง หกแสน ทีมอ่อนเราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แปดหมื่น แล้วทีมแข็งอีก หกแสน ล่ะบริษัทจะแบ่งเป็นสองส่วนครับส่วนที่หนึ่ง ให้เท่ากับทีมอ่อนทีมอ่อนมี สี่แสน เอามา สี่แสน เอามาคิด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อีก สี่หมื่น เป็นโบนัสทีมแข็ง แต่เนื่องจากทีมแข็งมันมีหกเอาไปใช้แล้วสี่เหลืออีก สองแสน เก็บไว้เดือนหน้าใช้ใหม่ นะเอาไปรวมกับยอดเดือนหน้าแล้วมาคำนวณใหม่นะครับ ไม่ลบทิ้งด้วย นั้นโบนัสสองข้างนี้ครับสองข้อเนี่ยข้อสี่ข้อห้านับลึกไม่จำกัดชั้นเลยมี limit ว่าเดือนหนึ่งครับจ่ายได้สูงสุดไม่เกิน เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนต่อคน เท่ากันทุกคนนะครับไม่ว่าผมสมัครมาแล้วสามปีบางคนเพิ่งสมัครวันนี้มีสิทธิ์ในการรับโบนัสทีมอ่อนทีมแข็งสูงสุดเท่ากัน เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท แต่ใครจะได้เยอะกว่ากันใครจะรายได้แซงกันอยู่ที่นี้ครับข้อหกข้อเจ็ด matching ลูกและ matching หลาน มาทำความเข้าใจเรื่องลูกกับหลานก่อนดีกว่านะครับลูกก็คือคนที่เราให้การสปอนเซอร์มาโดยตรงนะครับมีกี่คนก็ได้แต่ติดตัวได้สองคนนะครับคนอื่นๆต้องเอาลงไปข้างล่างนะครับต่อใต้ใครก็ได้แต่เป็นลูกเราเหมือนกันหลานก็คือลูกของเราแนะนำมานะครับเราเรียกว่าหลานอยู่ตรงไหนก็ได้ บางทีหลานอาจจะเกิดก่อนลูกก็ได้นะนะครับในภาพนี้ครับข้อหก โบนัส matching รุ่นลูกลูกของเรามีโบนัสทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราโบนัสทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเป๊ะเลย เราช่วยให้เขามีโบนัสทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่บริษัทจ่ายให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน คนนี้ได้ สี่พันห้าร้อย บริษัทจ่ายให้เรา สี่พันห้าร้อย เขาได้ สี่สิบห้า บาทบริษัทก็จ่ายให้เรา สี่สิบห้า บาทนะครับคือเท่ากันเดะเลย ไม่ได้แบ่งเข้ามานะครับจ่ายเท่ากันคนนี้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย เราก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย คนนี้ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เราก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนนี้ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เราก็ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เขาได้ สามแสน เราก็ได้ สามแสน เขาได้ สามสิบ เราก็ได้ สามสิบ ช่วยให้ใครมีรายได้เยอะเราก็ยิ่งได้เยอะเป็นธุรกิจของการช่วยเหลือและแบ่งปันกันครับยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งช่วยก็ยิ่งได้นะครับแต่วันนี้เราอย่าไปรอ upline ช่วยเราต้องรีบทำของเราเองก่อนนะเพราะ upline มีลูกเยอะจริงไหมครับธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของการช่วยเหลือแบ่งปันแล้วก็สอนงานกัน วันนี้ถ้าเราต้องรอ upline เราช่วยเกิด upline เราป่วย upline เราตายไปทำไงใครจะช่วยเรา แล้ววันนี้สิ่งที่เหนือกว่าการช่วยเหลือแบบนั้นก็คือช่วยสอนให้เราทำเป็นหน่อย เพราะวันนี้ upline ไม่อยู่เราเดือดร้อนไหมฮะ ไม่เดือดร้อนแต่ถ้าวันนี้ upline เราไม่สอนเราเลยให้เราทำเป็น upline ไม่อยู่เราก็อดเหมือนกันจริงไหมฮะนั้นการช่วยที่สุดยอดก็คือช่วยให้เราทำเป็นเถอะนะฮะ ให้เราเป็นให้เร็วที่สุด เราจะมั่นคงมากๆเลยนะครับแล้วเราก็ไปช่วยลูกของเราให้เป็นอีก เหมือนกับวันนี้ถ้าเราคิดว่าเรามีลูก เรามีเงินไว้ให้ลูกสักร้อยล้านจะพอใช้ไหมเนาะถ้าเราตายไป มันไม่เท่ากับว่าวันนี้เราสอนให้ลูกเราหากินเป็นต่อให้เราไม่อยู่เขาหากินเองได้จริงไหมฮะเราสบายใจไหมจริงไหมฮะแถมที่นี่ยังมีข้อเจ็ดด้วยครับ matching รุ่นหลาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลานของเราครับก็คือลูกของลูกมีโบนัสทีมแข็งเท่าไหร่บริษัทจ่ายให้เราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกเราได้ร้อยเราได้ห้าสิบ หลานได้เก้าสิบบาทบริษัทก็จ่ายให้เราสี่สิบห้าบาทหลานได้ เก้าหมื่น บริษัทก็จ่ายให้เรา สี่หมื่นห้าพัน หลานได้แสนห้าเราก็ได้ครึ่งหนึ่ง หลานเราได้สามแสนเราก็ได้เท่าไหร่ฮะแสนห้าหมื่นเห็นไหมฮะยิ่งช่วยให้ได้เยอะก็ยิ่งได้เยอะถ้าเรามีลูกสักสิบคนให้ลูกออกลูกสักคนละสิบเรามีหลานเท่าไหร่ครับ ร้อยคน ร้อยคนได้คนละหมื่นเราได้ครึ่งมือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าพัน ห้าพัน คูณร้อยเท่าไหร่นะครับ ห้าแสนแล้วถูกไหมฮะนี่ยังไม่รวมข้ออื่นเลยนะสุดยอดเลยนะครับ แล้วเดือนหนึ่งบริษัทก็จะรวมยอดทั้งหมดครับจ่ายให้เราในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปนะครับก่อนวันหวยออกวันหนึ่งนะฮะ ก็อย่าเอาเงินไปซื้อหวยหมดนะนะครับ สรุปครับ เราจะได้รับรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเพียงแค่เราดำรงคุณสมบัติต่อเดือนหลังจากเป็น supervisor แล้วนะครับขั้นต่ำสามร้อยคะแนนขึ้นไปหรือประมาณเก้าร้อยบาทขึ้นไปจนสูงสุดเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี หรือประมาณ สี่พัน กว่าบาทแต่ซื้อเยอะกว่านี้ก็ได้ก็มีโบนัสบุคคลไม่ได้ว่ากันนะครับ สรุปแผน Star Matching ทำง่ายได้ผลตอบแทนต่อเนื่องมาก่อนมาหลังไม่สำคัญครับแซงกันได้ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยและยุติธรรมนะฮะ